โอ้หน้าขาวมากอ่ะ อันนี้นี่ผมไม่ได้ใส่อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ให้ดู I will have order.
I will have order.
ได้อยู่ปะวะ เอาเป็นอย่างนี้ใส่แว่นตาก่อน โอเค จงรีใส่แว่นตา
เชื่อปู่ใส่แว่นตา
เออ ตาผมเข้าตาได้อาจเจริญ ได้เอาไหมค่ะ
ไอ้เหี้ยเขามีคนถึงแล้วหนึ่งคน
อ่า
อยู่ข้างใน
ไหนแล้วเหรอ
น่าจะมั้ง เดี๋ยวกูขอเซ็ตของก่อน
โอเค เออ เข้าเข้าห้างแล้วเซ็ตผมก่อนดีกว่า ไม่ไหวละ อืมกวนกูตลอดเลย เวรเลย ครับ ครับ สวัสดีครับ
เป็นจังไหนหรือว่าจังไหนเนี่ยพี่ตกใจ
เดี๋ยว
เดี๋ยวสวยครับผมสวยครับ
เลยอ่ะ ครับ จงจงหลีอยู่หน่วยสำรวจอ่ะ
จงหลีอยู่หน่วยสำรวจจง
เออจงรีผมจึงผมจงเอ่อไอ้นี่อ่ะเปลี่ยนงาน
กูจงถ่ายคลิปกูจงกำลังถ่ายงาน
เปลี่ยนงาน เปลี่ยนงาน
กันหน่อยนี่ไง โอ้ยเชี่ยบังว่ะสัตว์
วางว่ะ โอ้ตายเหอะ
ภาพ โอเค
เออ
ทำไมโกโจผมดำอ่ะ
โกโจยังไม่ยังไม่ชั่นไม่ใช่เวอร์ชันย้อมผม
ตาเตคิมิโยไวโม
สวัสดีครับ
ดีครับ ดีครับ
อีฮิอีฮิ
ดีนอนแต่อยู่
เต็มหัว
ช่วงนี้ใส่แบบ ใส่ชั่วโมง
อ่าอย่างเงี้ย ให้เห็นตรงนู้นก็ได้อ่ะอ่ะ ไอ้แบงค์ไม่เห็นต้องอยู่ตรงนู้นต้องอยู่ฝั่งนู้น
เอา
โอ้ลืมใส่ถุงมือเอาช้อนช้อนช้อน
ต้องอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
กู
โอ้
โอ้
ย บัง
เต็มปีเลยอะ
นี่ไงเปิด
มาเป็นหน่วยพิฆาตอสูรกับฉันเถอะเบตตี้
ใช้ท่าลมใช้ท่าลมแล้วบินขึ้นปากคอไทย
ไอ้นี่ดีๆดีกว่าไหม ซื้อหูฟังไอ้น่ะหูฟังเกมแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวคุณน่าซื้ออะไรดี ดูก่อน มันยืดได้สูงประมาณไหนครับ โอ้
มีอ่ะมันมันมันก็ได้หมดแหละเอาจริงถอดถอดนี้ใช่ไหม
แต่น้ำหนักมันเยอะกว่าแต่ช่างมันเถอะ
สมมติสมมติมึงมึงมึงมีกล้องอยู่ใช่ไหมล่ะไม่แน่ใจว่าพอดีหรือเปล่า
อืม
ฮะ
กูรอเพื่อนอยู่กูไม่รู้จะเดินไปไหนอยู่กับมึงได้ไหม
ได้ได้ได้เอาเลย
ตอนนี้หน่วยพิฆาตอสูรกำลังตาย
จำไม่นี่ได้ป่ะเนี่ย
สวัสดีครับ
ภูมิไงภูมิไงห้องสี่อ่ะ
เหรอ
เออตอนนั้นไง
ภูมิไหนวะ
เออ
สีม่วงเมื่อวานไอ้เหี้ยน้องไม่ทำสลาม
เล็บมึงด
ทำสลามเมื่อวานแล้วสีมันติด
ำนั่นแหละเล็บเล็บมึงเลยดำ
เออใช่เออขอโทษม่วงไม่ใช่ม่วง
ไอโมเทงไค
เฮ้ยเซเบอร์เซเบอร์
เฮ้ยเซเซเบอร์เฮ้ยเซเบอร์ไปแล้วไปหาไปหาไปหาเซเบอร์เร็วเซเบอร์
เซเบอร์ขอถ่ายหน่อยครับขอถ่ายรูปหน่อย
อะไรได้ครับ
หนึ่ง
ว่าในงานนี้มีแค่เราสองคนที่ปัญญาอ่อนมาก
จริง ถามดิ แม่งลงกูเดิน
เออแม่งตากล้องก็วิ่งตามบ้าจีไปเลยอ่ะเจริญ อาซาเกโย อาซาเกโย
โย ซาเกโย
กิโรซาเกโย
แล้วก็ดูกัดแขน
แล้วก็แล้วก็เป็นไททัน
พี่ครับ พี่ครับถ่ายรูปหน่อยครับ
เฮ้ย เอ้า
เดี๋ยวถ่ายให้มึงไปไปยืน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 หนึ่งสอง
ฮะ
เราบ้า
Will have order
I will have order.
ที่ไทยดิ
เอา พี่ครับพี่ครับอ้าวทางนี้เหรอ
ทำไมสีตรงกันดี
เฮ้ยเหนื่อยใช่ไหมเลยวิ่งไปถ่ายรูปคนหน่อย
ยังไงครับ
เป็นตัวทดลองนาทีแล้วกัน
โอ้รู้สึกว่าเราวิ่งมาทั้งงานจริงๆไอ้เหี้ยเห็นอะไรก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปหมดแล้ววิ่งใส่
โอ้ตาย
ช่วยเหี้ยเลย เฮ้ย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 ยัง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 
ยัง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 
นี่ก็รีบเกิน ไม่มีอะไรหรอกเหงามันไม่มีคนคอสทีมเดียวกัน
ที่นั่งเถอะเหนื่อยละ
ก็มีคิริโตะที่ปลอมตัวมา
อุ้ยเซนนิสึตาย
ไม่
อันนี้คนนั้นต้องใครเป็นนาคดี
ไปไปดูข้างหน้ากันดีกว่า
ยาฮู เฮ้ยมาถ่ายไปถ่ายพวกในของในงานด้วยดิ
แม่งเฮ้ยหนัก
ถ่ายของในงานด้วยดิ
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ห้าวิ มึงก็บอกอยู่ว่าห้าวิมึงก็หกก็สิบเลย
ไปไป
เฮ้ยมึงเอากล้องไปไหน
เอ้า three two one
เขาเล่นเยอะเล่นเยอะใช่ไหมโอ้ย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 ใจเย็น
นัดนัดนัดกูได้ท่าแล้วทีโค้ชใส่ไม่
โอเคโอเคได้ได้ได้
ได้เลย ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ
ก็ไม่ต้องอยู่
เอ้า
นี่ เฮ้ย สามสองหนึ่ง โอเค สองสาม
โอ้ my fucking god เฮ้ยคณะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปดิ คณะคณะ คณะ
เฮ้ยคณะอยู่นี่
เฮ้ยครับ
กันเลย เอาละไอ้พวกโลลิคอนทั้งหลายสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งเอา
ท่านรู้ได้ไงว่าข้าเป็นโลลิคอน
โลลิคอนมันก็จะมองกันออกยังไง
อยู่แล้ว
และได้เวลาแล้ว ทรัพย์สินอันมีค่าของทุกท่านขอบคุณมากที่มาช่วยกันบริจาค
ของหายอ่ะ
แบบ
ตื้อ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 โคโคมิซ่า เอายังไม่ได้ถ่ายนี่หว่าหยอกหยอกหยอก น้ำต้องการน้ำมากอ่ะกี่แบตหรือกี่
ไปซื้อกันไหนปะล่ะ
ไปปะล่ะไป
เฮ้ยตรงนั้นก็มีตรงนั้นก็มีนะ
ไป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 
บาบาร่าบาบาร่า บาบาร่า มีนากันบาเตเน มีนากันบาเตเน
นะทำไปเลย
みんな頑張ってね。
สองสาม
เฮ้ยแมรี่แมรี่ เฮ้ยกูจะถ่ายแมรี่ กูวิ่งเข้าไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว อะไรนะเอานะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ สี่สามสอง
เหี้ยกล้ามแน่น
ครับ
I will have order.
นั่งปุ๊บอยู่ในอากาศเลยมา
โตออกมาหาผมสักทีไม่ใช่ไอ้ตัวนั้นจะเป็นอากาศ